بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، عليه وسلم. صلى الله على محمد.
Nyawa dan darah, soalan yang tiada jawapan.
Kemanusiaan telah lama hilang, kini yang tinggal hanya ketakutan, musnah kasih sayang dan persaudaraan. Anak-anak kecil menggoncangkan ibunya yang lemah lemlai, tak lagi bernyawa, jeritan suara batinnya
Bahasa Thai. Agak biasa dengar ramai dah. Jadi anasyid ni nama lagunya อรุณแห่งอิสลาม
จากการตรบียะห์หัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และความเป็นพี่น้องหัวใจของเราจะไม่มีวันไหวเสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้อง
นะครับเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับสำหรับน้องๆชวนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราและก็วันนี้ในงานพิธีเปิดของงานเมาลิดกลางสู่อาเซียนของจังหวัดยะลาในวันนี้เราได้นำมาส่วนหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นทั้ง10วันนะครับทั้ง10วันนะครับ ซึ่ง ในช่วงนี้ระหว่างที่เรากำลังนั่งรอท่านประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้มีเกียรตินะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่าใน10วัน10คืนนั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับใน2วันแรกนะครับจะเป็นการกิจกรรมของการทดสอบกอรีในระดับ14จังหวัดภาคใต้จะเป็นทั้งกอรีและกอรีอะห์คือนักกอรีทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนั้นก็จะเป็นตัวแทนที่จะเข้าร่วมการทดสอบในงานเมาลิดกลาง ซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามที่จังหวัดกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ2วันแรกนะครับจะเป็นส่วนของการทดสอบกอรีนะครับวันที่3นะครับจะเป็นการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับฮาลาลนะครับฮาลาลในวันที่4นะครับวันที่4คือตรงกับวันพุธที่8นั้นจะเป็นการแข่งขันอานาชิดนะครับเมื่อสักครู่จะเป็นอานาชิด
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
นะครับขณะนี้นะครับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับพิธีเปิด งานเมาลิดกลางจังหวัดยะลาสู่อาเซียนในครั้งนี้ เราได้ ทำการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุกระจายเสียง จังหวัดยะลานะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนั้นได้ติดตาม พร้อมๆกับ พวกเรา ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระท่านวันมูฮัมหมัดนอมะทาอดีตประธานรัฐสภานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาท่าน ดลเดชพัฒนรัตน์นะครับ ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาขึ้นสู่บนเวทีเพื่อจะชี้แจงการดำเนินงานเมาลิดจังหวัดยะลาสู่อาเซียนครั้งที่ 3 ก็จะกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ต่อด้วยพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่ 4 ก็จะกล่าวเปิดงาน และท่านอาซีสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีก็จะเข้าสู่ พิธีการนะครับ เรียน ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับสำหรับรายชื่อผู้ที่จะ รับมอบโล่จากท่านจุฬาราชมนตรีนะครับก็มี ท่านไกรสรวิสิทธิ์วงศ์นะครับ รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. الله آمنين.
محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
วะซาอิยะห์ นั่นคือ ศูนย์แห่งความปรองดอง ในมิติของศาสนาอิสลาม เป็นศูนย์ที่ดำเนินการในแง่ของความเป็นกลาง อย่างไม่ สุดโต่ง ด้านใดด้านหนึ่ง ทั้งในแง่การดำรงชีวิตในสังคมประจำวัน ในครอบครัว ในสังคม พหุวัฒนธรรมและประเทศชาติดีกว่าเป็นสังคมที่มีความ ร่มเย็น เป็นสุขก็หวังว่าแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย และท่านจุฬารัฐมนตรีได้ดำริไว้คงจะเป็นจริงและเป็นจังโดยที่รัฐบาล จะต้องให้เกื้อหนุนความเจริญ ทัดเทียมกับอารยประเทศได้เพราะฉะนั้น วาซาริยะห์ของท่านจุฬาราชมนตรีนั้นคือแนวทางที่ถูกต้องทั้งตามหลักกฎหมาย หลักนิติธรรมหลักการอยู่ร่วมกัน และที่สำคัญก็คือ หลักการสำคัญของอัลอิสลาม ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติตลอดระยะเวลา 23 ปีแห่งการ เผยแพร่ศาสนาอิสลามที่เกิดขึ้น ความล้มเหลว ที่เกิดความวุ่นวาย ในโลกวันนี้ ไม่ได้เกิดจากความวุ่นวายของศาสนาและคำสอน แต่เกิดจากความละเลย ละเว้น ไม่ปฏิบัติตามหลักของอัลอิสลามและไม่ได้ปฏิบัติตามที่ท่านศาสดาของเราได้สอนไว้ อย่างแท้จริง ความสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ใช่หนทางและคำสอน ของอัลอิสลาม อิสลามนั้นสอนให้ เราอยู่ อย่างมีความสุขไม่นานเท่าไหร่ จะได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะงานมะลิดประจำปีฮิจเราะห์ 1438 แห่งนี้เราพร้อมที่จะสนับสนุนพระท่านจุฬารัฐมนตรี และรัฐบาลให้ดำเนินการตามเส้นทางนี้ต่อไปครับอามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นั่นคือคำกล่าวต้อนรับของ พระท่าน วันมูฮัมหมัดนอ มะทานะครับอดีตประธานรัฐสภา กล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายรวมทั้งเชิญชวนนะครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาที่เราได้ยึดถืออันบริสุทธิ์นะครับ ลำดับถัดไปนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่าน ดลเดชพัฒนารัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาขึ้นสู่บนเวทีนะครับกล่าว พบปะ กับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วม เป็นเกียรติในงาน เมาลิดกลางจังหวัดยะลาสู่อาเซียน และ การทดสอบการอ่าน